เที่ยวรอบเนี้ยก็คือถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเองทั้งทริปเลยทุกคนด้วยไม้เซลฟี่ตัวนี้ ไม้เซลฟี่ที่มีขนาดเล็กแค่ฝ่ามือดู เล็กกว่า Samsung SE อีกอะถือตัวนี้มาเพราะว่ามันพกง่ายแล้วมันก็ใช้ง่ายทุกคนสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นเลยนะตรงที่วางของเขาอ่ะจะมีนุ่มๆตรงนี้ กันรอย สามารถที่จะกดถ่ายจากตรงนี้ได้เลยเขามีรีโมทบลูทูธอยู่ตรงนี้ให้เรากดถ่าย ปึ๊บแบบนี้ได้เลย แล้วรีโมทตัวนี้ก็สามารถที่จะดึงออกมาอย่างนี้ได้ แล้วเขาเป็นไม้เซลฟี่นะทุกคนสามารถที่จะยืดออกมาได้อย่างนี้ นี่ยืดออกมาได้แบบนี้เลยถ่ายรูปเองได้สบายๆแล้วเขายังมีขาตั้งตรงนี้ด้วยทุกคนดู นี่ กางมาได้แบบนี้เลย แล้วดูวัสดุของเขา วัสดุคือแข็งแรงทนทานแล้วมีสี่ขาแบบนี้วางมั่นคงวางไม่ล้ม นอกจากจะเป็นไม้เซลฟี่แล้วก็ยังสามารถที่จะเป็นขาตั้งกล้องได้ด้วย เป็นที่วางมือถือได้อีกด้วย นี่พับเก็บลงมาแล้วก็เป็นที่วางมือถือได้แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นของ TNW ค่ะไม่ใช้ของเขามาหลายอย่างแล้วนะ ทั้งขาตั้งกล้องไม้เซลฟี่แล้วก็ไมค์ก็ใช้ของเขาเหมือนกัน ยี่ห้อนี้วัสดุค่อนข้างดีคุณภาพโอเคเลย ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่ด้วยตะกร้าเหลืองหน้าคลิปเลยค่ะ